Xpander GT HEV แต่งยังไงให้ดูดี Premium มาดูคันนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เซลฟี่ค่ะ กับเพจมิตซูโปรปังทอฟฟี่เมย์นะคะสำหรับรถรุ่นนี้เลยค่ะ Xpander GT HEV นะคะ ราคา 943,000 บาทเท่านั้นค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ เราเสริมหล่อและความ Premium ให้กับเจ้ารถคันนี้นะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวพามาดูกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เราติดด้านหน้าเลยนะคะโลโก้ Xpander ให้กับลูกค้าของเราเป็นตัว X สีแดงค่ะ และในส่วนของความ Premium อีกหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือกระจังด้านหน้าของเราเลย เป็นกระจังมินิเอาผาดนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ และในส่วนของโลโก้มิตซูนะคะ ลูกค้ายังสามารถเลือกสีได้ด้วยเช่นกันค่ะ และเรายังเพิ่มเติมมาในส่วนของกล้องรอบคันนะคะ ให้กับลูกค้าด้วยตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้าได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ และต่อมานะคะในส่วนของสเกิร์ตค่ะ สเกิร์ตของเรานะคะ ชุดนี้เป็นของ Sport Rider ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นเวอร์ชัน3 ค่ะสำหรับเวอร์ชันนี้นะคะ เขาจะมีไฟ daylight เป็นแนวตั้งให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วยังมีเส้นสายสีแดงด้านหน้า เพิ่มความสปอร์ตและ Premium ให้กับรถคันนี้ด้วยค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ เรายังเพิ่มกล้องรอบคันในหูกระจกซ้ายขวาให้กับลูกค้าด้วยนะคะ และยังมีคิ้วกันสาดตรงรุ่นด้วยตัวนี้เป็นของ Xpander โดยตรงเลยนะคะ ต่อมาในส่วนของฟิล์มค่ะ ฟิล์มตัวนี้นะคะ ลูกค้าของเราเลือกเป็น 60 รอบคันค่ะ เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะรับประกันให้ลูกค้าถึง 7 ปีด้วยกันเลย ต่อมาในส่วนของเบ้ามือค่ะ เบ้ามือของเราลูกค้าชอบเป็นลาย Kevlar นะคะ เราก็จัดให้ลูกค้าเลย และในส่วนของสเกิร์ตด้านข้างนะคะ Sport Rider เขาก็จะมีตัดเส้นสายสีแดงด้านข้างแบบนี้ แล้วก็ตัดกับสีดำด้วยนะคะ มาพร้อมเพจโลโก้ไรเดอร์ให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ในส่วนของด้านท้ายรถนะคะ เรายังเพิ่มความสปอร์ตด้วยการติดสเกิร์ตด้านหลังให้กับลูกค้าด้วย และสเกิร์ตของเราชุดนี้นะคะ เป็นปลายท่อเหลี่ยมแบบท่อคู่ค่ะ และยังตัดเส้นสายสีแดงให้รถดูสปอร์ตด้วยนะคะ ยังเพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้าด้วยการติดเซ็นเซอร์ด้วยกันทั้งหมด 4 จุดเลยค่ะ และสำหรับภายในนะคะ ลูกค้าของเราเลือกพรมเป็นสีชมพูค่ะ และพรมของเรานะคะ มีให้ลูกค้าเลือกถึง 13 สีด้วยกันเลย ภายนอกดูสปอร์ตดูเท่นะคะ แต่ภายในลูกค้าของเราอยากได้ความหวานแหววเราก็จัดให้ค่ะ มาต่อกันในส่วนของภายในนะคะ ภายในของเราเราก็แถมเป็นจอ Android ขนาด 10 นิ้วให้กับลูกค้าด้วยค่ะ จอตัวนี้นะคะสามารถรองรับ Apple CarPlay Android Auto ให้กับลูกค้าด้วย และยังมาพร้อมกับจอเพดานนะคะ ตัวนี้เป็นขนาด 14 นิ้วค่ะ ด้านหน้าเล่นยังไงนะคะ ด้านหลังก็เล่นแบบนั้นเลย และในส่วนของ Quick Charge ค่ะ เรายังติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มด้วยทำให้ลูกค้านะคะ เวลาเดินทางสามารถชาร์จแบตได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหา Xpander GT HEV อยู่นะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ แต่งแบบสปอร์ต Premium ครบจบในคันเดียวนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษที่เรามีแนะนำให้ลูกค้าหลายโปรโมชั่นมากเลย ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นเรื่องดอกเบี้ยนะคะ หรือโปรโมชั่นชุดแต่ง หรือลูกค้าสนใจเลือกรับเป็นส่วนลดนะคะ เรามีพร้อมให้ลูกค้าเลือกหลากหลายรูปแบบเลย หรือลูกค้าสนใจเข้ามาชมรถและ test drive นะคะ กับโชว์รูมของเราเลยมิตซูเมโทรสาขาหทัยราษฎร์ค่ะ หรือโทรมาที่เบอร์ 062-509-4990 นะคะ ติดต่อเซลล์ทอฟฟี่หรือเซลล์เมย์ได้เลยค่ะ ก่อนจบคลิปนี้ไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเพจของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ